สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับ <coughs> มาสรุปครับ เมื่อคืนนี้ครับ เกี่ยวเสร็จครับ
เออ บ่ได้ กูได้ขนลงหั่น
โอ้ย เจ้าก็ได้
ถ้าแม่ยายได้ประมาณ 3 อุ้ม 3 อุ้มครึ่งนะครับเนาะ ประมาณ 3 ตันกว่าครับ กำลังรอตากครับ น่าจะหนาเกินครับนี่ น่าจะแคบเกินครับ น่าจะแห้งยากครับ เพราะว่าตากต้องตากบางๆ ครับเนาะ จะได้ทันแดดทันฝนครับ เดี๋ยวฝนตกมา ได้ข้าวเยอะอยู่ครับปีนี้ ครับ
นี่ขวดตัวนี้ไปนี่เฮา
เอิ้นข้าวหยังครับนี่ เอิ้นข้าวหยังนี่ อันนี้
เอิ้นข้าวหยัง ข้าวยายต้อย จักเอิ้นข้าวเพียงแต่กูก็บ่จักข้าว
บ่ ข้าวกลางบ่
เออ ข้าวกลาง
ข้าวเหนียวบ่ อ๋อ ข้าวเหนียวกลางครับนี่ ว่าคนคือหลายแถวนี้ คนเยอะครับ น่าจะได้งานเยอะมากครับวันหยุดนี่ เดี๋ยวมาสอบถามอาจารย์หน่อยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ การทำนาเนี่ย
ฮ้อนค่ะ เมื่อย
เมื่อยบ่
เออ
คือว่าผู้บ่าวมาซอยแหน่
บ่มี
บ่มีบ่
ยูทูบเบอร์นี่เนาะ
หนาเกินครับนี่ น่าจะได้กรอกใส่ถุงปุ๋ยไปตากที่อื่นครับ เพราะว่าเยอะเกินครับ ไม่พอครับ เวลาหนาปุ๊บเราตากไปเนาะ มันก็ไม่แห้งเนาะ นานแห้งเนาะ เดี๋ยวฝนจะตกก่อนครับ พามาชมผู้บ่าวกรุงเทพครับนี่ เป็นไงครับ ทำงานกรุงเทพมาเฮ็ดงานนี่ เป็นไง เหนื่อยบ่ ฮะ เหนื่อยบ่
โอ้ สบายอยู่
สบาย มา มา สบายอยู่บ่
เอา จับตัว
เต็มแล้วนะ
คนเยอะครับ คนเยอะ <laughs> ช่วยกันครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันแดดครับ เดี๋ยวจะแดดหมดก่อนเนาะ เวลาช่วงบ่ายมาเนี่ยอาจฝนตกครับ เดี๋ยวจะเปียกเสียหายได้ครับ
ยูทูบเบอร์ก็มาก็ตั้งใจเฮ็ดแล้วลงคลิป ข้าวมันหลายโพด ต้องได้ย้ายไป 2-3 ล้าน
บ่ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อข้าวไปตากก่อนครับ เดี๋ยวจะไม่ทันแดดครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ